ลับหน้าใสด้วยแตงกวา
อื ม
คือเรานำเสนอหลายครั้งและแตงกวาเนี่ยเอามาพอกหน้ามั่งเอามาวางที่ตาบ้างหรือว่าจะเอาไปบำรุงผิวบ้าง
อ่าอ่า
วันนี้ก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่แตงกวาเนี่ยช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งประกายใสปิ๊งอย่างกับเด็กแบบทำ
ว้าวว้าว
baby face อ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นอย่างนี้ต้องไปเหมาแตงกวามาละเออ
อยากรู้ว่าจะทำได้ยังไงไปติดตามกันในช่วง
ค่ะ
Health Tips ค่ะ
ช่วง Health Tip Health Tip สัปดาห์นี้สำหรับใครที่อยากจะมีผิวสวยแบบธรรมชาติ สามารถทำได้เองที่บ้านด้วยวิธีง่ายๆ กับผักยอดฮิตที่คุณมีติดตู้เย็นอยู่ที่บ้านนั่นก็คือ แตงกวานั่นเองค่ะ เพราะแตงกวามีสรรพคุณด้านความสวยความงาม คือจะช่วยสมานผิว ลบรอยเหี่ยวย่น ป้องกันสิวได้ แต่ถ้าอยากให้ผิวหน้าผุดพอง ต้องลองวิธีนี้เลยค่ะ เพียงแค่ใช้น้ำคั้นผลแตงกวาสด ผสมนมสดในปริมาณที่เท่าๆกัน ต่อจากนั้นเติมน้ำที่ลอยด้วยกลีบกุหลาบสัก 2-3 หยด เพื่อกลบกลิ่นเหม็นเขียวของแตงกวา แล้วนำไปทาให้ทั่วบริเวณใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วล้างออก เพียงเท่านี้ก็จะได้ผิวหน้าที่นุ่มชุ่มชื้น ขาวใสไร้สิวอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้หากสาวๆ คนไหนมีปัญหาถุงใต้ตาดำ ให้ใช้น้ำคั้นผลแตงกวา 1 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำคั้นมันฝรั่ง 1 ช้อนโต๊ะ ทารอบขอบตาทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วล้างออกให้สะอาด แค่นี้ดวงตาของคุณก็จะกลับมาสดใสเหมือนเคยแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก woman.mthai.com
เป็นไงคะ ต้องบอกว่าสวยด้วยประหยัดด้วยง่ายด้วย
เลิศแล้วแตงกวานี่ผักโปรดเลยค่ะงั้นถ้าทานเหลือเสร็จเราก็มาจัดการหน้าเรานะ
เนาะ ใช่ ที่สำคัญเนี่ยไม่แพงนะไม่ต้องไปเสีย cost treatment หรือว่าไปพึ่งคุณหมอแพงๆก็ได้ทำเองอยู่ที่ว่าจะขยันหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ ไม่ไงเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้
เฮ้ย เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีคุณผู้ชมค่ะพลอยค่ะ
โอเคค่ะใครสนใจลองทำดูนะคะแล้วได้เคล็ดลับนี้ไปดีไม่ได้ยังไงมาแชร์บอกเราด้วยนะคะ
ถูก